สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดี วันนี้เข้ามารออัปเดตอีกแล้วนะคะ รอบนี้ไปอ่านอัปเดตมาเขาบอกว่า Safari Harvest อ่าเป็นเกี่ยวกับ Safari อาจจะมีแบบสัตว์ในสวนสัตว์มาบุก Grow a Garden ก็เป็นได้นะคะ แต่ระหว่างนี้นะคะที่เรากำลังรออีเวนต์กันอยู่อีกสิบสองนาที เราได้ของใหม่มาค่ะทุกคน มี Spider Vine แล้วก็ Monster Flower นะคะ Vampire Fang แล้วก็ Specter อ่าต่างๆมากมายเลย ถามว่าของพวกนี้ได้มาจากไหนนะคะ ได้มาจากร้านค้าตรงนี้ค่ะทุกคน มันเป็นร้านค้าส่งท้ายฮาโลวีนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไปแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกให้ดูนะคะ เริ่มต้นจาก Spider Vine เลย Spider Vine รูปร่างเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ชื่อก็บอกอยู่ว่า spider เป็นแมงมุมอีกแล้วหรือนี่ <laughs> ปลูกเลยปลูกปลูกตรงนี้ Monster Flower เนี่ยน่าสนใจมากทุกคนดูดิ มีฟันมาแต่ไกลเลย ปลูกเลย ใกล้ๆกันอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ส่วน Vampire Fang เนี่ยมันขึ้นว่า use มันขึ้นว่า use นี่คืออะไรเหรอ เดี๋ยว โ <laughs> โห เดี๋ยวก่อน โอ้โห เราสามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้เองเลยเหรอ แล้วแปลงร่างได้อีก สี่สิบแปด ครั้งเลยค่ะทุกคน สุดยอด มันทำให้เราวิ่งเร็วด้วยนะคะ แบบว่าเวลาเราจะไปที่อื่นอะเวลาเราจะไปร้านค้าหรืออะไรเราสามารถแปลงเป็นค้างคาวและโฉบไปได้เลย โอ้โห สุดยอด แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะทุกคน Specter และนี่คือ Specter เฮ้ย น่ารักสุดอะทุกคน อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเพียงหนึ่งเดียวที่ในร้านนั้นมาขายนั่นเองนะคะ วางเลย ไหนอะ ไหน ไหน อ๋อนี่ เฮ้ย เมื่อกี้ลอยบนฟ้าเหรอ ไหนขอหยิบใหม่ แป๊บแป๊บแป๊บขอหยิบใหม่ อ่ะแล้ววางใหม่ค่ะ เมื่อกี้ลอยอยู่บนฟ้าเหรอ เนี่ย เฮ้ย ทุกคนน่ารักจัด ดูดิ น่ารักมาก เอาดูความสามารถกันดีกว่า สำหรับน้องผีตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าทุกๆ สิบสาม นาทีเนี่ย น้องจะหลอกหลอนผลไม้แบบสุ่ม ทำให้มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดกลายพันธุ์แวมนะคะ แล้วก็มีโอกาสแลขึ้นมาระดับหนึ่ง มีมีโอกาสติดกลายพันธุ์ spooky และมีโอกาสแลขึ้นไปอีก ก็คือให้ติด ghostly นั่นเองนะคะ อ่า มีสาม มีสามสถานะนะ มาดูแอนิเมชันน้องผีกันดีกว่า อ่า มาดูก่อน นี่ไง นี่เขาทำท่าแบบนี้นะคะ อ๋อ อ่า แล้วก็ทำให้พืชผลของเราเนี่ยติดแวมติดอะไรแบบนี้นะคะ ความน่ารักเนี่ยให้เต็มสิบเลยนะคะ แอนิเมชันยังไม่เท่าไหร่เนาะ และตัวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Monster Flower เรียบร้อยเก็บมาแล้วค่ะทุกคน หน้าตาเป็นไงอะ เฮ้ย โอ้โห มีแบบเป็นดอกแต่แบบมีฟันแบบนี้อะทุกคนดูดิ โอ้ my god <laughs> อุ๊ย มันเป็นแบบพืชปีศาจอะทุกคน monster อะ monster flower ก็คือดอกไม้ปีศาจนะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่น ก็กลางๆอะทุกคนมันก็ไม่ได้หวือหวานะคะ อ่า แต่ที่หวือหวาคือรูปร่างหน้าตามากกว่า ดูดิ หือน่ากลัว แล้วก็ เนี่ย ทุกคนดูดิ <laughs> ทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งหนาว <laughs> ทิ้ง <laughs> ราคาเท่าไหร่ รีบๆถาม รีบๆถามเดี๋ยวนี้ สี่หมื่นนะคะ กระจอกขายเลย <laughs> เมื่อกี้หกหมื่นบอกกลางๆ สี่หมื่นบอกกระจอกห่างกันแค่สองหมื่นเอง <laughs> ความลำเอียงนี้ ลาก่อนสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีน ไม่ว่าจะเป็นคุณต้นไม้ หรือคุณแม่มด เออเนี่ย สาม สอง หนึ่ง มาแล้วค่ะ นี่ มาแล้ว เออ เป็นร้านค้าใหม่แบบนี้นะคะทุกคน โอ้ยสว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 ย เราเริ่มจาก เอ่อ berry plant เนาะ อ๋อ นี่ไงเราต้องเอาพวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พืชผลประเภทเบอร์รี่มาให้นะคะ ส่วนซุ้มนี้ Safari Shop อ่า Safari Shop มีเพชร มี seed และมีเกียร์นะคะ อยู่ในร้านนี้ร้านเดียวเลย เริ่มต้นจาก Orange Delight เป็นพืช แล้วก็ Explorer Compass อันนี้เป็นของใช้หรือเปล่า เขาบอกว่าบรรลุเป้าหมาย สองล้านในซาฟารีนะคะ แล้วก็อันนี้ ยี่สิบล้าน ห้าสิบล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ใหม่ทุกคน Safari Egg หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน โอ้ my god อ่ะทุกคนมันมาดูกล่องก่อน Safari Case นี่คือกล่องของตกแต่งใหม่นั่นเองนะคะ นี่ไง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ รูปปั้นช้าง อ่า รูปปั้นช้างค่ะทุกคน ซาฟารีอย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นสวนสัตว์อ่ะ อ่า ต่อไปที่น่าสนใจมากๆ คือ Safari Egg นั่นเอง นี่ ข้างในนะคะ นี่ไง มีนกเขาเรียกว่านกอะไรอ่ะ Quaker Oxpecker นะคะ แล้วก็ม้าลาย ยีราฟ แรดนะคะ แล้วช้าง หูช้าง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ลองคิดภาพว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไข่ออกมาแล้วได้ช้างแบบตัวบิ๊กเบิ้มออกมาแล้วติด mega อีกนี่คือแบบช้างแบบช้าง sprinkle อ่า เป็น sprinkle ใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ mini shopping content อ่าโอเค มีของประมาณนี้ อันนี้แล้วของตกแต่งหรือว่าอะไร summon อะไรสักอย่างอะทุกคน เฮ้ย หกล้านแล้ว ทุกคนแต้มหกล้านแล้วค่ะ เดี๋ยวของที่ของที่ขั้นต่อไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะ อ๋อ นี่ไงเปิดแล้วค่ะ เอ่อ สองล้าน จำได้ว่าสองล้านนะคะ ตอนนี้เปิดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ถ้ายี่สิบล้านเนี่ยก็จะเปิดอันนี้เลย Safari Case โอ้ถ้าช่วยกันทำเนี่ยของก็ปลดล็อกนะคะทุกคน นี่ค่ะบลูเบอร์รี่แบบเยอะๆแบบจุกๆนะคะ อ่า เก็บไปให้หมด เราต้องช่วยเพื่อนๆทำนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ปลดล็อกของกระตุกอะไร มันไม่จำเป็นว่าต้องใช้สถานะอะไรนะคะ ทุกคนก็แค่เป็นพืชประเภทนั้นประเภทนี้อย่างที่เราเคยมีความรู้กันมานะคะ อีเวนต์ถึงจะจบไปแล้วแต่ความรู้นั้นยังต้องใช้เราจะคืนเกมไปไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> อ่ะให้ไว้ทั้งหมดเลยค่ะ โอเคสิบห้าล้านเรียบร้อย อีกห้าล้านเท่านั้นค่ะทุกคน อีกห้าล้านเราจะปลดล็อกของขั้นต่อไปแล้ว นี่นะคะ Safari Case ก็คือกล่องนั่นเอง ตอนนี้ no stock ทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เปิด เปิดร้านมาเนี่ยไม่มีอะไรขายเลย เปิดแค่ร้านนะคะ ของหมด อุ้ย admin quest คืออะไรอะ่ะ โอ้โห ก็คือมี quest มาให้เราทำนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเสร็จเนี่ย จะได้ของรางวัลระดับ prismatic นั่นเอง เป็น random นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกียร์หรือจะเป็น seed หรือจะเป็นอะไร ถ้าเป็นระดับ prismatic เนี่ยจะถูกสุ่มมานะคะ ถ้าเสร็จทั้งหมดนี่นะ นี่ไงและอันนี้คือพืชเขาเรียกว่าอะไรนะ ของระดับ prismatic ทั้งหมดที่เขาจะแจกนะคะ มีโอกาสแจก ก็คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลย สุ่มแบบของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวทุกคน <laughs> สี่สิบสองล้าน แล้วดูความเยอะของของที่เราบริจาคดิ เฮ้ย เราสามารถปีนได้ปะ เดี๋ยวขอไปดู <laughs> ปีนได้ปะ อ๋อ ปีนไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้ให้เราปีนนี่ เขาให้ดูถึงความเยอะของของกล่องว่าเราแบบให้ของไปเยอะแค่ไหนนะคะทุกคนอุ้ยทุกคนเนี่ยรางวัล เออ นี่รางวัลเรามากดดูเราลืมดูนะคะ อันนี้คือเขาบอกนะคะว่าขั้นต่อไปคืออะไร อ่า Safari Egg ร้อยยี่สิบห้าล้านอะไร ไม่ต้องไปวนดูที่ร้านก็ได้นะคะ สามารถดูตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ reward ด้านบนเขาบอกว่า เอ่อ คุณจะได้รับรางวัลแบบสุ่มนะคะสำหรับ ห้าร้อย point ที่คุณบริจาคไป อ่า โอเคค่ะทุกคน ก็คือถ้าได้ ถ้าเกิดว่า ห้าร้อย point เนี่ย เราสามารถได้รางวัลส่วนตัวด้วยนะคะ ก็คือพวกนี้เลย เขาเรียกว่ามีค่าความขยันรายบุคคลด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบห้าร้อยแล้วก็ได้ของแบบสุ่มนั่นเองนะคะ เก็บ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 เกี่ยว เก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่ เก็บเกี่ยว ปลูกก็ปลูกไว้ก็ไม่ได้เยอะเลยนะ ปลูกเป็นของตกแต่ง <laughs> ซะมากกว่านะคะ ตอนแรกที่ปลูกอะสตรอเบอรี่อะบริจาคเลยค่ะ ปิ้ง นี่ไงได้ large sprinkle มานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเกินมาเนี่ยมันนับต่อเลยนะคะทุกคน อ่ามานับต่อด้วย โอเค ดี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 แต้มไม่ได้หายนะคะ ถ้าเราบริจาคเกินไป เอ่อ large sprinkle สามจุดแปดหนึ่งเหรอ อ๋อ โอเค ถือว่าดวงไม่แย่ อ่า คิดว่าจะได้ water can แล้ว <laughs> ต่อมาคือ part อ่ะทุกคน part รีแล้ว ของใหม่นะคะอ่ามีของใหม่ในนี้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มี bonfire ด้วยของตกแต่งแน่เลยหรือเปล่า หรือว่าของใช้สักอย่างหนึ่งนะคะ ไหนไปดูซิว่าของที่ rare ที่สุดคืออะไร Thorn Spear Seed หรอ เป็นพืชแบบพืชหนามแหลมมาทุกคน แต่มีดอกไม้ด้วยอุ้ยสวยมาก เฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ยถูกใจอันนี้โห แต่ว่าเวลห้าสิบเลยอะ <laughs> ซีซั่นที่แล้วก็ทำไม่ครบนะคะ อ่าโอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหมมี Hydra oh my god เวลสี่สิบเจ็ดได้ Hydra นะคะ แล้วก็มี jungle egg ด้วยอ่าโอเคมีของใหม่เยอะแยะมากมาย รับของก่อนนนรับของ เออ เราได้อันนี้มานะคะ Firework แล้วก็สัตว์ใหม่ อ่า แล้วก็พืชอันนี้ แล้วก็ซอง seed นะคะ ติดตามช่องนี้ด้วยฮะ <laughs> เฮ้ย โปรโมทให้กันแบบนี้เลยเหรอ ขายของสุดๆอ่ะ <laughs> น่ารักเวอร์ ขอบคุณ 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 <laughs> วางเลยค่ะสำหรับน้องตัวนี้ที่ได้มาจากพาร์ทนะคะ อ่า โอเค มาดูดีกว่าว่าน้องทำอะไรได้ เขาบอกว่าทุกๆเจ็ดนาทีอะตีไปแปดนาทีแล้วกันนะคะทุกคน น้องเนี่ยจะกลิ้งตัวเป็นลูกบอล แล้วก็จะเปลี่ยนเราให้เป็นลูกบอลนิ่มๆด้วยเช่นกันเป็นเวลาสามสิบวิ เฮ้ย จริงเหรอ วิน่าสนใจอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอเลย โอเค น่าจะใกล้ได้เวลาแล้วค่ะทุกคน ที่น้องจะเอ่อมีแอนิเมชันการความสามารถนั่นเองนะคะ ไหนดูสิ นี่ทุกคน เอ้ย น้องหมุนตัวแล้ว เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย <laughs> ทุกคนดูดิ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย สุดยอดอ่ะ ยาฮูสุดยอดแห่งความเร็ว เร็วดังสายฟ้า <laughs> คือทุกคนเห็นแล้วมันเป็นยังไงอะมันจะแบบเป็นงงป่ะว่าอะไรไม่รู้มากิ้งอยู่ในแบบ <laughs> แล้วเรากลายเป็นตัวนี้เพื่ออะไรอะดูดิ เอาหายแล้ว <laughs> นี่ทุกคนเวลสองก็ได้รับมาแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดทุกคนเติมพานนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันอาจจะทำให้เรากิ้งแบบตัวใหญ่ด้วยก็ได้นะคะ เออ สุดยอดมาก <laughs> แล้วก็สำรวจ seed นิดนึงนะคะ seed เนี่ยมีอะไรมาใหม่หรือไม่ เฮ้ย ฟักทองหาย ฟักทองหายไปแล้วทุกคนจำได้ปะพืช limited อ่ะมันคือพืชที่จำกัดเวลานั่นเองนะคะทุกคน แล้วมันหมดเวลาแล้วด้วย ตอนนี้มีพืชใหม่มานะคะ ชื่อว่า Trinity Fruit นั่นเอง ความสามารถของพืชชนิดนี้นะคะ เขาบอกว่าทุกๆห้านาทีเนี่ย จะทำให้พืชที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ติดสถานะซาฟารีนั่นเอง โอ้ เออ เดี๋ยวต้องหามาแบบมาปลูกสักหน่อยนะคะ ครั้งที่แล้วเราพลาดไปทุกคน ไม่ได้ฟักทองมาปลูกเลย โอเคค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับอีเวนต์ซาฟารีนะ เป็นอีเวนต์ใหม่ของเสาร์นี้นั่นเองนะคะ ก็ให้เราบริจาคผลไม้ตามที่เอ่อคุณพี่คนนี้เขาแนะนำมานะคะ ว่าต้องการพืชชนิดไหนก็บริจาคตามไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ Eyeyabee ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเปิดไข่ไม่เกลือนะคะ บ๊ายบาย